ด้วยตนัง,งหน่งนักบินเกรดเอเครื่องบินขับไล่ไอพ่นและครูการบินผู้มีประสบการณ์ชั่วโมงบินมากกว่า3,500ชั่วโมงพลอากาศเอกดีรวุฒิละวะ่ารยะชายชาติทหารเสืออากาศไทยผู้พานสมรภูมิรบเพื่อประเทศชาติมายา,ยางโชคโชนได้รับหน้าที่อัสองเกียรติให้แสดงการบินผ่าผลเดียวหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อทิศทางการบินอยู่นอกเหนือการควบคุมระหว่างวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นมีเพียงพระของขัญหลวงปู่วัดปากน้ำที่นึกถึงอยู่ตลอดเวลาเดือนมกราเนะีก็มีคำสั่งของกองทัพอากาศบอกมาให้ปึกบินผัดแขลงได้7คนทั้งหมดทั้งหมด1ิคนทั้งตัวทำรอง1ิคนด้วยกัน <c oughs> ก็ฝ <NYU. S 2> ึกบินหมู่หัดแผงกันไปเลยผมตอนนั้นรู้สึกว่าการบินนี่มันอันตรายมากผมก็เลยบอกพี่เขาเวลามาที่วัดมาที่บ้านคุณยายในวันอาทิตย์ถัดๆมานะก็เลยไปกราบหลวงปู่ตอนนั้นท่านอยู่ในในโรงในในโรงทองตั้งเอาไว้ผมก็ไปกราบขอพรท่านบอกว่าไอ้การบินแสดงคราวนี้มันมันอันตรายก็หลวงปู่ช่วยดูแลผมด้วยกันแล้วกัน อยากให้ผมมีอันตรายแล้วก็ตอนหน้า,าทูตานุทูตมากมายแล้วก็ถวายพระเจ้าอยู่หัวด้วยผมก็ไปกราบอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานขอท่านมานะแล้วก็มาฝึกบินไปเรื่อยๆตอนนี้ถึงท่าซ้อมที่หวัดเสียวก็คือถ้างางท้องตลอดรันเวย์นะหงท้องตลอดรันเวย์นี่หมายความว่า เราต้องฝึกมาหงายท้องผ่านหน้าพัทที่นั่งไปเนี่ยยาวไปเลยลเราก็มาฝึกที่ที่หอมเข้ากันบินให้หอมก็เป็นเป็นเหมือนพัทที่นั่งแล้วเราก็หงายท้องผ่านหอเนะนี่ยก็ไปฝึกมาเลยพอถึงวันนั้นก็สามพันพุดผมพอหงายท้องปุ๊บเก้าอี้ก็รูดรูดจาก,กล็อกเนี่ยรูดพูดขึ้นมาเลยขาผมก็มือหมนี่จับบินอยู่เนี่ยพอพลิกตัวหงพับมันรูดพูด ัวหัวไปติดกับลังคาเครื่องบินใช่ไหมหายอยางเงี้ยกู่วัดไปห้อยเนี่ยเท้านี่หลุดจากลัดเดอร์สองข้างตัวนี่ห้อยมานี่นะมือไอ้คันมือมือที่จับคันเร่งก็หลุดเหลือแต่คันบังคับเนี่ยถ้่มันลูดมาผมจับมันบัได้ปลายนิ้วปลายนิ้วเองปลายนิ้วนี่แค่นี้เองแล้วมันหายท้องอยู่เนี่ยผมโอ้ตายแล้วแล้วโหดันดันด้ตัวกลับมันก็ไม่ได้เพราะหนักมากตัวผมดันรังคาผมก็ กลับเดินปลายนิ้วเนี่ยโยกให้มันร่อนนะร่อนออกเนี่ยโอ้ยด้วยความมันเนี่ยนี่คือหลวงปู่ต้องช่วยผมแห้แงเพราะว่าผมสติผมได้มั่นขนาดว่าต้องร่อนออกร่อนมันก็ค่อยๆจากหงายเนี่ยมันก็ค่อยๆออกเออเพราะว่ามันช้าไงเพราะเราสุดมือแล้วเนี่ยมันก็ค่อยช้าๆกลับมาบินระดับได้เนี่ยก็เหลือพันฟุตนนเองผมเสียเรสูไปสองพันฟุต ซึ่งถ้าผมหงายอยู่ที่ประมาณสองรอยฟุตรหรือห้าร้อยฟุตนี่ผมก็ไปหงายคืนได้ใ, ت, ใต้ใต้ดินประ ح ح> มาณนั้นใช่ไหมก็เลยโอ้โหนึกนึก,นกถึงหลวงปู่บอกโอ้โหขอบพระคุณหลวงปู่ช่วยผมไม่ล่อยอีกแล้วเนี่ยพอนี้ก็ถึงวันจริงพอถึงวันจริงก็หมู่ใหญ่กาา็มาหมู่ผมก็แยกกันมาผมก็ไปคอยอยู่ตัวเดียวทางด้านทางด้านใต้หมู่ใหญ่ก็เข้าพื้นที่สแสดงสแสดงว่าปึ๊บ พอเขาบอมเชียวฟึแยกออกไปพับผมก็ทิ้งตัวลงมาเลยทิ้งตัวลงมาหน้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 าประหลัมพิธีแล้วผมก็เริ่มเลยพึ๊บพึแต่นี้ในช่วงในช่วงท,ที่ที่ว่าเนี่ยนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งจักกาลังทําลอนเนี่ยผมก็หลงฟ้าผมก็หลงฟ้าเอ๊ะพอพอผ่านหน้าพระนั่งในการลอนลอนไปสามรอบเนี่ย มันก็หลายรอบมก็งงว่าเอ๊ะต้งไหนซ้ายต้งไหนขวาใช่ไหมไปเนี่ยผมก็เลี้ยวขวาเอ้ะเป็นใช่ไหมก็คือเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็เราจะไปหาพระที่นั่งแหละวันนี้เราผ่านหน้าพระที่นั่งไปแล้วเพราะเพราะไม่ใช่มั้งผมก็เลี้ยวซ้ายผมเลี้ยวไปเอ้ยขวาน่ะผมไม่จะกลับอีกทีก็มีเสียงหลวงปู่เนี่ยนะบอกถูกแล้วถูกแล้วผมก็เลี้ยวกอ่ะเจอพระที่นั่งผมก็เลยได้ทําท่าต่อไงท้าไม่ไนผม ว่าหนีไปงหนีไปจะอยู่หัวไปเข้าป่าอันนี้เป็นโอ้ยเนี่ยทำให้ผมไม่น่าแตกไม่ขายหน้าไอพวกเอกัคาราชทูตต้องไปรู้กี่ประเทศคนดูเป็นหมืน่มนๆโดนไปทั้งมไจะอยู่หัวด้วยใช่ไหมซึ่งถ้าผมไม่มีเสียงลวงปู่บอกนะผมก็กลับไปทางขวาแล้วพระตอนนั้นมันลังเลซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาไอเรื่องเครื่องบินเนี่ยลวงปู่ช่วยผมต้องไม่รู้กี่กี่เที่ยวแล้ว ถึงก็ผมเลยชื่นใจวันนี้ผมได้มีครูบาอาจารย์ที่ท่านดูแลแม้แต่ชีวิตเราหรือหน้าแตกกิยศอะไรเราท่านดูแลเราหมดเลยนะผมก็เลยอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้คิดถึงท่านไว้างว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ช่วยประเทศชาติด้วยนะช่วยประชาชนในชาติด้วยอำนาจบารมีธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญยิ่งใหญ่เพียงไรย่อมเป็นที่ประจักษ์ด้วยสายตาตนเองทำให้พลอากาศเอกวีรวุฒิบังเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในอนุภาพของพระรัตนตรัยเพิ่มขึ้นทับทวีที่ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดยังคงปกป้องคุ้มครองรักษาให้ผู้มีจิตเลื่อมใสได้อยู่เป็นสุข ภายใต้ร่มธรรมตราบนานเท่านาน